เช้าเช้าไม่อยากตื่นกลางคืนนอนไม่หลับต้นเหตุคืออะไร และจะแก้ปัญหานี้ยังไงนะครับ
หมอซี Doctor Inspire in Love Indy คุณหมอพ่อลูกสาม
มีใครเป็นบ้างถึงแม้ว่าเราจะนอนเต็มอิ่ม แต่ตื่นมาแล้วไม่สดชื่น พอตกดึกๆ กลับนอนไม่หลับ ระหว่างวันนี้จะรู้สึกอ่อนเพลีย บางทีต้องกินกาแฟเย็น ต้องกินชาเย็น ต้องกินอะไรหวานๆให้ชื่นใจทั้งหมดเนี่ยนะครับ คือภาวะต่อมหมวกไตล้า เป็นภาวะที่คนส่วนใหญ่เป็นแต่ไม่รู้ตัว และที่สำคัญคือมันไม่ได้เป็นโรค แต่มันเป็นภาวะที่ไม่สมบูรณ์ของร่างกายทำให้เรามีปัญหาเรื้อรังหลาย ๆ เรื่อง เรื่องของความไม่สดชื่น เรานอนไม่หลับ เราติดกาแฟติดของหวาน การแก้ภาวะต่อมหมวกไตล้าเทคนิควันนี้ครับ เริ่มตั้งแต่มื้อเช้าเลยสิ่งที่ทำให้ต่อมหมวกไตของเราแย่ลงคือ การที่เราไม่ทานมื้อเช้าครับ การที่เราไม่ได้รับสารอาหาร นี่คือความเครียดทางด้านกายภาพ จิตใจเราไม่ได้รู้สึกว่าเครียด แต่ร่างกายเราเกิดความเครียดทางกายภาพเรียบร้อยแล้วครับ ต่อมหมวกไตต้องตอบสนองความเครียดนั้น โดยการหลั่งฮอร์โมนคอร์ติซอล หลั่งฮอร์โมนความเครียดออกมา ซึ่งไอฮอร์โมนคอร์ติซอลเนี่ยมันจะไปเพิ่มระดับน้ำตาลในร่างกายของเราทำให้ร่างกายเรายังคงใช้ชีวิตอยู่ได้ จนกว่าจะถึงที่เราได้เริ่มกินมื้อแรก เพราะฉะนั้นวันนี้ใครที่สงสัยว่าตัวเองเนี่ยทำไมดึกๆนอนไม่หลับ เช้าเช้าไม่อยากตื่น และระหว่างวันง่วงเพลียตลอดเวลา หมอขอให้ปรับสิ่งแรกเลยครับ คือมื้อแรกของวันขอให้เราจัดสารอาหารให้เต็มที่ โปรตีนเป็นไข่ต้ม หรือบางคนจะกินเป็นพวก plant based protein เป็นโปรตีนจากพืช ผักกากใยไฟเบอร์ กินข้าวกล้อง กินข้าวไรซ์เบอร์รี่ หรือบางคนจะกินเป็นอาหารเสริมทางการแพทย์ที่ได้สารอาหารเต็มที่ อันที่สองขอให้เราออกกำลังกายช่วงเช้าครับ ใช้เวลาไม่ต้องเยอะครับ สัก สิบห้า นาที ยี่สิบ นาที บางคนบอกเอ้ยออกกำลังกายช่วงเย็นช่วงค่ำเนี่ย มันทำให้เราหลับสบาย แต่ถึงแม้เราจะเพลียนะแล้วเราหลับแต่ทุกครั้งเวลาที่เราออกกำลังกายร่างกายจะเกิดการกระตุ้นฮอร์โมนคอร์ติซอลเกิดการหลั่งฮอร์โมนต่างๆ ที่ทำให้ร่างกายตื่นตัว ถึงแม้ว่าเราจะเพลียจนหลับแต่ฮอร์โมนต่างๆ มันยังทำงานอยู่ เราจะฟื้นฟูร่างกายของเราได้ไม่เต็มที่ครับเพราะฉะนั้นขอให้สลับมาเป็นช่วงที่เราตื่นนอนตอนเช้าแทน เพราะถ้าเราออกกำลังกายช่วงเช้าเนี่ยมันจะกระตุ้นให้ต่อมหมวกไตของเราเนี่ยหลั่งฮอร์โมนคอร์ติซอลในช่วงเช้า แล้วมันจะมาแผ่วตอนค่ำๆเราจะเริ่มอยากนอน เราจะปรับวงจรการนอนของเราได้ง่ายกว่านะครับ และจะทำให้การนอนหลับของเราเนี่ยค่อยๆดีขึ้น มีใครที่มีปัญหาแบบนี้เหมือนกันบ้าง ช่วยกันคอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับนะใครที่คิดว่ามีประโยชน์หมอฝากช่วยแชร์ต่อให้เพื่อนๆด้วย